สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เข้ากับเขาปลาคือเก่าจ้า วันนี้ตีมากับพี่ว่าสองคนเนาะค่ะนอกปักไก่เพิ่นมีแขกมานะคะเพิ่นก็เลยบ่มานำนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยค่ะ ในป่าเนาะจ๊ะเนาะพี่ว่าเห็นเห็ดเหลืองไว้แล้วจ้า จ้าพี่น้อง ตอนนี้เรากับเขามาอยู่ในป่าแล้วจ้ะเนาะ พี่ว่าเก็บเห็ดเหลืองอยู่ข้างล่างจ้ะตีก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง ตีก็เห็นคือกันจ้ะเห็ดเหลือง ว้าย โอ้โห เจอเหมือนกันเจอเหมือนกัน นี่จ้า เห็ดเหลืองค่ะ อุ้ยดอกงามงามพี่วา นี่ ดู พี่น้อง บริใช้ถุงมือคือเก่าจ้ะ อุ้ยดอกสวยอยู่ วันนี้คุณสาไม่อยู่ เนาะค่ะ ก็ดีพี่ว่าเรามา จะพาให้เขาป่าติก็เลย มาสักหน่อยจ้ะ ป้าบอกไก่แล้วมีแขกแล้วก็เลยบอลเนี่ยมานั่มจ้ะ แต่เราก็ เก็บอยู่นี่ เดี๋ยวกัดสิไปหับลูกเนาะค่ะ ประมาณ พี่ว่าจะไปหับลูกบ่ายสองไปหับร้านนะจ๊ะตีกัดสิไป หับลูกประมาณอ่ะบ่ายสองกัน ออกจากป่าออกจากนี่ประมาณ เที่ยง คิดว่าจะเบิ่งก่อนจ้ะ ถ้าเฮ็ดบ่หลายก็ออกเร็วถ้าเฮ็ดหลายก็อยู่ต่อ มันจะเนาะ พี่น้อง เหลืองเออเฮ้อเหลืองเออเฮ้อดอกงามอยู่ นี่เอาไปตากเลย นี่จ้า ไปตากเอาไปตากนี่ อืม อืม นี่จ้ะ ตอนนี้ก็เขายังล่าสัตว์อันนี้ด้วยค่ะเป็นสัตว์หน่อยแล้วเนาะ พวกสัตว์ ที่เป็น นกเป็นกระต่ายสิค่ะเป็น ตัวกวางหมดถ้าเจ้าเลิกล่ากันไปแล้ว หมดฤดูกาลนะจ๊ะ เพราะว่าเขาสิให้จำกัดแต่ละปีนะคะว่า ให้จะได้จักโตจักโตสิเนาะ แม่ตัวหนึ่งลูกตัวหนึ่งสิค่ะ ก็เลย เขาเจ้าก็เลย ได้กันครบแล้วเขาเจ้าก็เลยบ่ยิงละจ้ะบ่ต่อแล้ว วิ นี่จ้ะ คุณนะพี่ว่า อารมณ์ดีคัก มาพี่ว่าบ่แงบ่เหงาจ้ะ เซสันเฮฮา ลองล่ำทำเพลงแล้วล่ะ ไปรอลุ้นกันค่ะว่าจะได้เฮ็ดดำบ่เฮา ตอนนี้สิไม่เฮ็ดดำให้เฮาเก็บบ่ ง่ายค่ะ มันอาจจะไปช้าๆเด้อจ้ะเด้อ พยายามสิบ่เร่งรีบปานใดเพิ่นแล้วเพิ่นว่า คือเก่าพี่น้องว่า พอจังสี่ก็เร็วคือเก่า <laughs> เห็นไหม หัวเราะตัวเอง <laughs> มีมีอยู่ได้เก็บอยู่เห็ดเหลือง ไปกันต่อจ้าพี่น้อง ไปกันต่อไปกันต่อ ฮุบ ดีจะไปดูเห็ดดำค่ะ ดำมีบอ สมัยตะกี้เนาะค่ะอุ้ยเห็ดหนังไก่ สวย ไม่แอบอยู่นี่พี่วา หนังไก่จ้า เดี๋ยวค่อยตัดขา ทำความสะอาดไปเลย <laughs> พี่น้องว่า อัน ทำความสะอาดให้มันหมดเนี่ยขั้นแขวหน้ามาสันนะ <laughs> ขูดหนังแล้วเนาะอ๋อมันหมดเนี่ยพี่น้องมา อันนี้คือจะทำความสะอาดไปเลยด้วยจ้ะ นี่ค่ะเอาไว้นี่ ตอนนั้น ปีมาเก็บเนาะจ้ะ มาพอฝรั่งเพิ่นที่ไปเขาป่านี่ดอก ที่เขาอีกป่าหนึ่งเนาะ พอฝรั่งเพิ่นอัน มาเก็บ ป่านี่แหละจ้ะเขาเจ้ามากับหมาเนาะ ย่างออกไปถือออกไปป้าดติโทษติวะ เขาเจ้าได้บักหลายหนึ่งได้จ้ะ แต่สอง ถุงบักง่ายทั้งทั้งกตะกาทั้งถุงแม่จ้ะอุ้ย ร่วงร่วงร่วง นี่ แล้วเราก็จะขูด ขูดขากันเลย ขูดแล้วพี่น้องบ้าดสะออนให้ ดอกงามงามจ้ะ สะออนสะออนสะออน นี่ อันนี้เป็นสปอร์เพิ่นเนาะจ้ะ เป็นสปอร์เพิ่นเขาขูดออกเลย จะไม่ได้เลิกเห็ดตัวอื่นเพิ่นจ้ะ แต่มีเวลาตีกะทำความสะอาดออกจากป่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าเวลาบ่มีเฮากะ ไปทำที่บ้านมันฝนบ่ตก ตกช่วงเช้าแล้วก็หยุดไปละจ้ะ เนาะ ตีก็เลย เข้าป่ากับพี่วากันสองคน นี่จ้า งาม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  พี่ว่าแล้วมักเห็ดหนังไก่อยู่ เราเป็นคนที่บ่กินเห็ดแต่ว่าพอได้เห็ดหนังไก่ไปเนี่ยเรากินแล้วมัก ทุกคนล่ะค่ะที่ชิมเห็ดหนังไก่ก็สิมัก ว่ารสชาติมันแซ่บ คือเห็ด มันสิคือเห็ดมันสิคือ กินเนื้อนะคะ อุ้ย ไป อุ้ยขาสั้น เจอเห็ดดำแล้วจ้า เมื่อกี้เก็บหนังไก่อยู่ข้างล่างเนี่ยเนาะ นั่งขึ้นมาหน่อยนึง เจอเห็ดดำตรงนี้แล้วค่ะ เก็บรอบพี่ว่าเพื่อนค่ะ นี่ โอ้ยโอ้ยพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นนะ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 ยาวไปยาวไปจ้าพี่น้อง เอาอีกแล้ว <laughs> จีซีจีซีเห็นเห็ดแล้วเป็นวกวันวัน เป็นซกซกเซ็กเซ็ก ตีสีจ้ะ ป่าเต้าคุ้นเคยค่ะพี่น้อง บ่ย่านจ้ะ นี่ ป่านี่ตีมาทุกปีจ้ะ แต่บ่เคยเข้าตรงนี้หรอกวะแต่ว่ามาเส้นนี้แหละ โอ้พี่น้อง งามกระดอกกระเดือ ดอกงามงามจ้ะเบิ่งดู วันนี้มากับพี่วากันสองคน นะคะเนาะ บางคลิปที่กับ ตอนนี้มันหยุดกะเหมือนจะเป็นบ่สบายปานใดค่ะ เพิ่นเพิ่นไอเนาะแต่ว่าบ่มีตัวร้อนตีก็เลยพาไปโรงเรียน ธรรมดาเพิ่นมีอาการแบบตัวร้อนตีก็ บ่ได้เข้าป่าอีกคือเก่าจ้ะเบิ่งลูก ถ้าได้เข้ากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอาให้เนาะจ้ะ เอาลูกให้ถึงจะได้เข้าเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง ติดแปดด้วยค่ะกับเพื่อนนี่ เห็นบ่ บางเทื่อตีอันนั้นอาจจะได้ยินเสียงเสียกันฝนดังชดชาดชดชาในเด้อจ้ะเด้อ ว่าบางเทื่อเพิ่นเจ็บ เห็ดดำจ้า เห็ดดำ ได้เห็ดหนังไก่แล้ว สองดอก ไปต่อจ้า ไปไปไปเห็นบ่เห็นบ่ เห็ดดำก็ดำจริงๆจ้ะเห็นบ่พี่ว่า
ฮะ
เห็นอะไร
เห็ดหนังไก่
โอเค ไปไป มันเผาบ่ ฮะ
ฮะมันเห่า มันบ่แซ่บคือซุมเฮา
เนี่ยนั่นน่ะข้างหน้าเจ้าน่ะเห็ดดำพี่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 ว่า
ฮะ
ข้างหน้าเจ้าน่ะเห็ดดำ
ใคร
ข้างหน้าเจ้าน่ะ
อ้าว เออเฮ็ดอะไร
พี่ว่าได้ยินเขาเขาเขายิงปืนบ่
ตอนไหน
หนูได้ยิน
เมื่อกี้เหรอ
ฮะฮะ
ไม่ได้ยิน
บ่เก็บเก็บ
ปูปูที่ไหน
ฟังพูนไกลๆอยู่ เก็บเลย
เอ๊ะ อืม อืมงานน้ำมาสองสองนะ
ไปกันต่อค่ะ เจอเห็ดอะไรก็เก็บค่ะวันนี้ <laughs> เห็ดเหลืองเจอแล้ว โอ้ เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง นี่ค่ะ นี่ เก็บเลยจ้า หนูก็เก็บเห็ดเหลืองจ้า นี่ เสียงอะไรเสียง นกห้อง กากากา เสียงกาห้อง ดอกเห็ดจ้ะดอกเห็ด ยังสวยสดงดงามอยู่คือเก่าจ้ะลองดู มันไปเพิงออก งามคือเก่าจ้ะ เมื่อกี้ลืมทาย เอาแต่เก็บ บ่ได้ทายลงหน้าปกเลย ยันจะบ่ได้เก็บ <laughs> บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เบิ่งดู อืม เหลือง เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง เดินขึ้นไปอีกข้างบนนั่นแหละน่าจะมีอยู่เห็ดเหลือง เพราะมันเละกับบ่เอาด้วยจ้ะ เละมากเขาก็บ่เอาเนาะ อันไหนที่มันเละเกินไป อันนี้กินได้นะนี่พี่ว่า นี่อันนี้ เห็ดอันเนี้ย
เห็ดอะไร
นี่
มันคืออย่าง บอก
กินได้อยู่หนังสือเขาบอกว่ากินได้
เหรอ
อืม แต่เราไม่เคยกิน เจ้าคือเห็นเมื่อกี้น้องยังผ่านมาหันว่าเห็นเลย
บอก
อ่า
ตีตาพะนะ
คุณละซีตาคุณละ อืม
นี่ตั้งตีตาเนี่ย
ไปย่างต่อเฮ้าไปค่ะพี่น้องดูกันต่อ
ไปเลยค่ะเห็นแล้ว
เบอร์ โอ้พี่ว่า
เห็นพี่ก็เห็นคือกัน
พี่จะเห็นคือกัน น้องก็เห็นคือกันค่ะเบิ้งขา
โอ้ตกใจเบิด
ว่าหนูกำลังเดินข้างบนหนูกลัวพี่ว่าไม่เห็นไง
โอ้พี่บ้าจริง อีฮิปแปบแปบ อยากหัว
เอาถอยได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ป้ากักสากอยู่พี่ว่าเอ้ย
ฮะ
นี่กักสากอยู่เบิ่งดูล่ะ
เป็นอากาศซากว่าสั้น
เอาอีหลีตัว เบิ่งดู เดี๋ยวขอ
เนื้อเดี๋ยวสิ ไปหยาดเอาเด้อ
มาเด้ออยากฟังเอาฟังทางผลมานะ
ฮะ
เอาเก็บฟังทางผลมา กักซากอยู่
ไปญาติน้องตุยเด้อบัดเนี่ย
กักซากอยู่จ้ะเดี๋ยวตีขอถ่ายคลิปกันแป๊บนึง
บังนะบังนะบังนะ
เก็บเก็บฟังคุณมา พี่น้อง เมื่อกี้นะคะ
ห้องเสื้อข่อยตกใจเบิด
ฮะ <laughs> คนหนึ่งหอมคนหนึ่งกระโลกหอมไปน้ำกันเมืองขาอู้พี่วาคะ สอนแหงตรงนี้สะใจเลย
ขา ขาวขาวก็พอไหวแต่นุ่งกางเกงขาลายบ่เอาไหนเลย
<laughs> คุณนะคิดได้เพลงทุกเพลงเนาะเจ้านะ
เอาแต่งเพลงเฮ็ดดำก็ได้เด้
อ่ะลองแต่ง
เดี๋ยวสิลองแต่งเบิ่นเด้อ
เออ เอาได้ทุกรูปแบบพี่ว่า
ฮะ
พี่ว่าสายหา เอาได้ทุกรูปแบบ คุณนะ สิเก็ตหรือว่าสิไทย
เฮ้ย ทายทั้งทายทั้งเก็บ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาพ้อเฮ็ดดำก่อนหน้านั้นเฮาก็พ้อเฮ็ดเหลืองบัดนี้เฮามาเก็บเฮ็ดดำ
เห็นเรื่อง หัวเสียงเนี่ย เสียงไหมเอาลองมวนมวน
เสียงเสียงลูกลูกคอกกะกะกะก้าวฉัน
ลูกคอ มวนมวนมวนลองไหม
ฮิ
ป๊าดอ่ะ
ว
สะออนเนาะ
เซินตะละล่ะ
อืมป้าก้อยจ้าเจ้าไม่มาเจ้าไม่มวน
อันนี้อันนี้ อันนี้อันคลิปคลิปนี้คือแบบป้าก้อย
ป้าก้อยมาพูดดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพูด
เดี๋ยวหันกล่องก่อนเดี๋ยวหันกล่องก่อน
เออ มา
เดี๋ยว
มาขึ้นอีกละ
ป้าก้อยอ่ะเอาบ่แมน
เอา
ป้าก้อยเจ้าบ่มาน่ะเจ้าเสียดายเด้ข่อยมุข่อยมาแก็บเบิ้งเฮ็ดดำเฮ็ดเหลืองเฮ็ดหนังไก่ของเจ้าอะเจ้าบ่มาเสียดายคัก
เสียดายค่ะ เยอะเย้ยแกวะ
ซ้ำนี่ละจ้าป้าก้อยจ๋า
เยอะเย้ย เยอะเย้ย เยอะเย้ยอีกแล้วแกวะ เดี๋ยวนะพวกพวกซูนี่พวกซูนี่ เดอเดอแล้วสิวะ
เออเดี๋ยวเด้อสู้เดี๋ยวเด้อ
เออพวกซูนี่
พวกสู้เดี๋ยว รักดอกจึงหยอกเล่นอืออุ้ย
โอ้โหสวย ไม่แต่บักก่อนอะ
เก็บ
ดอกได้อู้ขาขามันเนาะ
เก็บมวน ว้ายขาสุดยอดเลย
นี่ละนุสมาขาตัวสิละดึงกบกับกบกับดึงมาดึงมา
เออ มา มามามา
มามามาส้นหัวกัน <laughs> ส้นส้นส้น เอาส้นเออ
พ่อไปไซกับไปกัน
ส้นเอาให้หมดเดี๋ยวเราจะไปต่อเราเดินขึ้นไปอีกข้างบนหนึ่งไป
ว้าย
ไปบ้าบาสิ
เดี๋ยวกัน
ไป
สีเล่นก่อนเนี่ยเนี่ย
มามามาพี่ว่าเฮ็ดเหลืองเฮ็ดเหลือง พูดนะมาเก็บมาเก็บจะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เก็บเก็บเก็บ
เฮ็ดนั่งไก่ของห้องกับนี่
ใส่
เดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บนึง
ไปที่ก่อน ยัง ฮะ
ฮะเขียนยัง
เอา เอาพี่ว่าพี่ว่าเพิ่นว่าเขาก็ไป
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นเก็บเก็บ
มันเปื่อยบ่พี่ว่า
บ่ถ้าเปิดก็บ่เอา เสียงเรียกเครื่องบิน มาสองคนเป็นหมากันสองคนค่ะ
คอยอยู่ทั้งที่ เครื่องบิน
เห็นคอยบอติ
เห็นข่อยบ่
คือเป็นเล็กน้อยนะสมัยตัวเองเป็นเล็กน้อยเนาะพี่ว่าเนาะ
ฮัลโหล
ไปเลี้ยงงัวไหม
ฮัลโหลข่อยอยู่ทั้งที่
ไปเลี้ยงงัวเห็นเครื่องบินแล่น้ำคนเครื่องบินเนาะบัดนี้
ฮัลโหลข่อยอยู่ทั้งที่
ห้องหาห้องห้องเขาเจ้าว่าเห็นคอยบอเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่บอกไม่บอกมือนะ บอกเพื่อนทำไมไปเล็กน้อยเลยจ้ะไปเลี้ยงควายเนาะ ไปเลี้ยงงัว โมโหอีหยังแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นเครื่องบินก็ว่า เห็นเครื่องบินแล่มากก็ว่า เจ้าเห็นคอยบอ
สวยอุ้ยปุ้ย
คอยอยู่นี่ว่าสันวะ
สวยอุ้ยปุ้ย
โอ้สะออนแห้งพี่น้อง เห็ดปลานี่ อย่างนี้แหละเห็ดที่เราไม่ป่าที่เราไม่เคยมาได้ลุ้นเนาะ พี่ว่าเนาะ
ใช่ สุดต้มค่ะ
อืม แต่เข้าไปแล้วเขาหูแล้วว่ามันมีอยู่หมู่ไหนสิเขาจะบ่ บ่ใคร เฮฮาเสียงบ่ปลาแตกปานไหนจ้ะ
เงินเงินจ้า
โอ้ดอกสวยเด้ เห็ดเหลืองนู่นนี่
ซ่องให้เบิ้งอันปลาอีกแล้วด้วยจ้าเด้อ
ไป
เอามาเนี่ยต้องซ่องเบิ้งให้เบิด
เบิ่งดูแนวฉันแน่
ต้องเบิ้งให้เบิดปลา
<laughs>
ซ่องก่อนยังกลมแก็บ
แมนดะ ถูกต้องละ
ขึ้น ขึ้นเขาอีกตามเคยนะคะอันนี้ป่าใหม่นะคะมากับน้องตรีกันสองคน
ฟ้านี้ คน
สองสาวผ้าเลาะอีกแล้ว
อืม หนึ่งหนึ่งสาวไม่มาไปแล้วก็เลาะก่อเราไปจ้าพี่น้อง คุณค่ะ เผื่อเลาะเห็ดดำเห็ดเหลือง ไปน้ำกันยาวๆเลยจ้า ไปพี่วาปะ กลมอุจุเบิ้งอีหยังล่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ
เบิ้งอีหยัง
ข่อยข่อยว่าข่อยได้ยินเสียงแอนหรือว่าเสียงหยัง
เฮ้ยอย่าหูดีปานนั้นมามามา
ข่อยบ่มาบ่อยากหูดีแต่ว่ามันได้ยิน
<laughs> เดี๋ยวไปเบาหามันเถอะพูดนะเฮ็ดหนังไก่เจ้า
ไปไป
ข้างหน้าข้างหน้าไป
ไปเบิ่งเห็ดมันกันนะ
ไปค่ะพี่น้องไป เลือกให้เลือก แค่ แค่เลือกอีกแล้ว
มันคือยิงจอยสิ
นี่ยังไม่รู้แล้ว เฮ็ดตั้งแล้วจ้ะ
อ๋อ มันปลิ้น เก็บ
<laughs> ไอ้ยังมัน อะไรมันปลิ้น อะไรคือปลิ้น ดอกมันเละเขาก็เอาจ้ะ อะไรคือมันปลิ้น
ต่อเฮา
มามามา
มาเลยจ้าพี่น้องจ้าขึ้นมาน้ำกันนะจ้า
ตามมาตามมาจ้า เยอะเห็ดดำเยอะๆพี่น้อง อีกแล้วพี่ว่า นี่นี่นี่
มันขึ้นยากแท้
มามามา หลายอีกแล้วจ้า พี่ว่าเก็บข้างล่างมาเลย
ปาดที่จ้า
หลายแห้งหลายแห้ง
ปาดที่จ้า
เก็บเก็บเก็บ
โอ้สมันหลาย หลายซ้อนเนาะ
เนาะ สะออนแห้งจ้ะ
ข้างหลังโตอีก
แม่นบ่
แม่
มันก็บ่เห็นว่ะ
มันเบิดอ่ะ
โอ้ย เก็บน้ำเดี๋ยวใส่เดี๋ยวขวาน้ำ
เอออันนี้มัน
ฮะ
รกยามันรกไทยเขาก็แบบ
เอา ใช้บ่ได้บ่
อืม
เก็บเอาควันกันนะ สะออนค่ะพี่น้องโอ้ยดอกใจดอกดันปลาได้ปลานั่นจ้า
เห็นไหม ฮะ
เนี่ยหนูชอบดอกอย่างนี้แหละ ดอกมัน มันแข็งดีไหม
เนาะ
อืม
เนี่ยมักอันต้นใหญ่ๆเนี่ย
แม่นปะ
อืม ต้นมันอวบอิ่ม มันได้น้ำ <laughs> ต้นมันอวบอิ่มมันได้น้ำ
อืม มันได้น้ำเยอะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
<laughs>
เอ้า
ปลาก้อยกระเห็ดวันนี้แก
เฮ็ดหยังเนี่ย
ฮะนี่ยัง
เฮ็ดเฮ็ดจักเฮ็ดหยังดอกนะ
บ่ยังก็บ่เยอะ โอ้จักอย่าไปเก็บมันหรอเนาะ
บ่มันอยู่นำกับเห็ดดำนี่เด้
อ๋อ มันสีเทาวะสีน้ำตาลวะ
สีน้ำตาลบ่
สีน้ำตาลบ่เป็นหยังเก็บเราไม่อยู่ร่วมกันนั่นแหละอืมแต่เขาบ่ได้เอาไปกิน
บ่ ฮะ
เขาบ่ได้กินมันบ่เป็นหยัง
บ่
อืม หมูหนูน่ะหมูฝรั่งฝรั่งใหญ่เนาะ
อืม
อันไปเก็บเห็ดมันก็เมาเหล้าสั่นแหละมันก็เลยสร้างเหล้าเนาะมันไปเก็บเห็ดมันก็อยู่กันสั่นละจังสั่นคือเจ้าใจเห็ดนั่นแหละ
อืม อืม
เก็บเอาหมดสุดดอก บานนี้พอเอามาหอดเฮียนเฮียนแล้วมาทำความสะอาดเห็ดปฏิโท
<laughs>
เห็ดไตเบื่อข้างนั้นเลย
ป๊าดข้างหลังเนี่ยน้องตรี
ใส่ละ
นี่ข้างหลังโต
เก็บวะหนูบ่เห็นเลยล่ะป้าไปกออยู่พี่ว่า เก็บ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  เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
เห็นแล้ว
จ้าจ้า
เห็นแล้ว
เก็บเลยเด้อ เนี่ย
มีอยู่ข้างหลังน้องตรีกันนะ
โอ้ยหลายค่ะอุ้ยข้างล่างค่ะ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 
อะไรติดอ่าง
กลัวเหยียบ กลัวเหยียบค่ะค่ะค่ะ สิบอกว่า
โอ้ อันมันอันนี้มันดอกน้อยโพดเนาะ
บอก
อืม
ยุ้มเอาเลยยุ้มหัวมันน่ะ
เอาเลยสิ
ยุ้มเอาโลด
ป้าให้เอาเลยนะ เอาจังได้มันโล่งโจ้งโพด
เอาโลดเอาโลด จ้าพี่น้อง โอ้มันเป็นตับเป็นตับอยู่เนาะ
เป็นตับเลยสิ
เนาะ ตึบตึบตับตับ
เป็นตับเลยคุณว่า
ตึบตึบตับตับ วันนี้ฝนบ่ตกห้ามเพิ่นเพิ่นหัวไหลซั่นเดียวได้ฝนตกห้ามเพิ่นได้นะเตะหัวเปล่ากันว่าซั่นซุ่มเฮาเนี่ยแหละ
ใคร แล่นกันหัวถิ่มหัวต่ำล่ะ
อืม ฝนตกว่าซั่น วันนี้เพิ่นเฮฮากันไหนฝนบ่ตกอากาศบ่หนาวเนาะวันนี้อากาศอากาศดีมากเลยนะ
แต่ว่าเฮาก็เฮฮาซุมื้อเด้อล่ะ
แม่นบ่
<laughs>
<laughs> มีแต่ป้าก้อยแหละคนเดียวแล้วมั้ง ที่แก
เฮาก็เฮฮาซุมื้อนะ
ที่แกแบบว่าทำทำคลิปแบบมีสมาธิมากเลย
ใช่ป้าก้อยแก ตั้งใจมากเลยค่ะ
แกทำอยากให้ออกมาดีๆแกบอก
เฮาก็ตั้งใจคือกันแต่ว่าเฮามันสายฮาหั้นนะ
มันอุยปุย อืม เอามันหุ่นอุยปุย สองสีนี่เขามา <laughs> พอกันย่ำแน่นี่ต้องมีห้าจ้ะ สองสีเกต
สองสี่เกะ
อืม สองสีสเกตพี่ว่าทำไมเจ้าเจ้าเห็ดทิ้งทำไมอ่ะ
เอามันพี่
มันบอกว่าเก็บอยู่นะ แต่ที่เต็มเต็มตะกร้าที่เขาจะพาไปนอนจบคลิป นะจ๊ะเอาใส่ถุง ที่นี่ เดี๋ยวดู ตรงนี้มีเห็ดไหม เสียงอีหยังเสียงกระรอกฮ้อง กระต่ายกระรอกฮ้อง เสียงกระต่ายกระรอกฮ้อง เฮ็ดอีหยังเนาะ เนี่ยป่ามันกว้างขวางคักพี่น้องเอ้ย ใหญ่เขาแต่มันก็ขึ้นขึ้นขึ้นเดินขึ้นเนาะ เดี๋ยวตีพาดูตรงนี้แล้วก็จะออกไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ น่าจะมีแหละตรงนี้เนี่ย คิดว่าสันดอก ความรู้สึกมันบอกค่ะ คิดว่าน่าจะมีเห็ดดำ อยู่ ตีบอกได้ว่าความรู้สึกตีบอกอีหลีนี่ โอ้ดอกใหญ่พร้อม ความรู้สึกตีบอกอีแล้วจ้ะ เดี๋ยวตีพาพี่น้องจบคลิปตรงนี้ได้จ้ะเนาะ เก็บใส่ถุงเฮาค่ะ ใส่ถุงเฮาแล้วก็ทำความสะอาดที่บ้าน ค่ะเห็ดดำเฮาจ้ะ พี่น้องหลายคนถามมาว่าตีเก็บเห็ดไปหยังแล้วได้ขายบอเนาะจ้ะ ถ้ามีคนสั่งตีก็ขายจ้ะถ้าบ่มีคนสั่งตีก็ ตากแห้ง เพื่อได้ เอาไป กลับบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า ตากแห้งแป๊บนึงมันก็ยุบแล้วจ้ะต้มคือกันแต่ก็ต้มแช่แข็งน้ำ ตากแห้งน้ำจ้ะ เพราะว่าเห็ดดำเนี่ยอยู่นี่นั่น เขาเจ้าบ่ค่อยอยากซื้อกันปานใดเด้อค่ะ ขนาดเห็ดเหลืองก็ยังขายยากอยู่พี่น้อง เห็ดดำก็เลยแบบว่า เขาเจ้าบ่ฮู้จักปานใดนั่นนะ คนที่บ่ฮู้จักเห็ดเขาเจ้าบ่กล้าซื้อกินนะคะ นอกจากคนที่เขาเคยเก็บเคยกินเขาถึงจะซื้อกินเนาะ แล้วก็บ้านตีนะคะ เห็ดมันบ่ได้ออก เห็ดดำนะคะมันบ่ได้แบบว่า ทุกปีเลยจ้ะเพราะว่าบางปีหิมะลงเร็วสิตีก็บ่ได้เก็บเห็ดดำค่ะ ก็เก็บส่วนหน่อยสินะ แต่ก็ว่ามันหลายสิเขาก็อยากเก็บไว้ เพราะว่าตีตอนนี้พ่อใหญ่เราบ่กินข้าวเนาะ เอาเห็ดดำเลยค่ะไปผัด ใส่พวกผักพวกอันนี้ให้เรา กินแทนข้าวนะจ๊ะ ก็เลยต้องเก็บหลายแน่ จ้าปะจ้าพี่ หนูอยู่นี่มามา เห็ดหลายหลายจ้ะ มองเห็นพี่ว่าแล้วมันหนีแล้ว เก็บน้ำกันจบน้ำกันอยู่นี่จ้ะ เห็ดหลาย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 เป็นสายเลยพี่น้อง พี่ว่าเยอะมาก อู้คุณนะ คุณนะคุณนะคุณนะ เยอะมากพี่ว่าเดินขึ้นข้างบนเลยเยอะมากเลยหนูเห็นเมื่อกี้ ตอนข้างนาเจ้านะข้างนาข้างนา เยอะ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  เป็นตับเลย
ไม่ตับเลยใช่ไหม
จ้ะแล้วเก็บตรงนี้ก็จบคลิป คลิปก่อน เต็มตะกร้าเนี่ยก็จบแล้วค่ะ หลายเนาะ ยังว่า มาถึงหมองอีหลีเฮา
เฮ้ยเห็ดเหลืองแบบนี้จ้ะ
มาถูกม่องจริงๆ จ้ะเต็มตะกร้า พี่ขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่คอยมาเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ คอย support ของตีเนาะจ้ะเนาะแบบว่า มาการเก็บเห็ดสไตล์ของตีจังซี่นะค่ะตีก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟังเสียงน้ำตกไปเลยนะคะ จ้า
จะบอกว่าเห็ดดำเป็นเห็ด
เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยัง
โอ้ยบอก
เห็ดอะไรพี่วะ
เอาหุ่นแข็งเบิด
<laughs> เห็ดหลายแห้งพี่น้อง เก็บยังไงจะหมดเนาะ สะออนอยากให้พี่น้องเข้ามาเก็บน้ำเด้เนาะจ้ะ
ไปหาเลย ก็ก้อยอันมีมูมาหามาอะไร บอกว่ากลับจากไปสมทบเล่าอยู่
ถ้าเวลาพอใช่ไหม อืม เนี่ยค่ะแป๊บเดียวแหละพี่น้อง เต็มตะกร้า
แป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วจ้า
จ้าแล้วก็จะจบคลิปตรงนี้เลยนะคะ เราจะเอาถุง ตะกร้าใส่ถุงเอาไม่เอาเฮตเตอร์ตะกร้าใส่ถุงจ้ะ นี่ จะให้พี่น้องได้เห็น ความฟิน ลาตีดึงตึดตึด ฟินขนาดนี้จ้า เสียงดึงตุ๊บตับตุ๊บตับ
เว้าเกี่ยวกับ ชีวิตอันแกเนาะ ทำไม เลยจ้ากำลังติดตามกันจ้าว่าติดตามกัน
เราไม่มีชีวิตเล่าให้เหมือนแกเนาะ
นะ
เราไม่มีชีวิตเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเหมือนแกนะ
มีค่ะ
มีเหรอ
มี
หนูเล่าไปหมดแล้ว เอฟ ซีจำได้หมดแล้ว
เอาเหรอ
เออ
ไม่มีนะมีเยอะเลย
เนาะ
กว่าจะได้มาอยู่นอร์เวย์เนี่ย
เนาะ หนูเล่าไปหมดแล้ว <laughs> เอฟ ซี ไม่ต้องเล่าแล้ว เอฟ ซี บอกจำได้หมดแล้ว
ทำไมถึงเป็นวาวานะ
ทำไมถึงว่าเป็นวาวาใช่ไหม
ทำไมถึงว่าเป็นวาวา เป็นจริงๆจริงๆในเออถ้าคนคนเขมรเนาะเขาจะเรียกว่าขวา
เหรอ
เออ
หมายถึง
เขาจะเรียกขวา
หมายถึง
พี่สาวพี่สาวคนที่สองพี่จะชื่อกำปื้อ
กะปิแปลว่ากะปิเหรอ
ไม่ใช่ กำปื้อแปล
ต้นล่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แปลว่าอะไร
คลิปนี้ตีจบแค่นี้แล้วจ้ะน้องพรคลิปหน้า อี พี สองจ้าคลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอานี่ใส่ถุงก่อน นี่ค่ะไหนมาเต็มตะกร้าเหมือนเดิมจ้ะ
อืม
นี่ค่ะ
สวยเนาะ ก่อน
คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมของคุณทุกแชร์นะจ๊ะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ